แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆนะคะสำหรับ 3 สาว T-Pop นะคะสุดฮอตวง AR3NA ค่ะ ซึ่ง 3 สมาชิกเนี่ยก็ประกอบไปด้วยน้องเชอแตมนะคะน้องพริม แล้วก็น้องมินซอ มาล่าสุดนะคะพวกเธอมีชื่อลุ้นรางวัลศิลปินนานาชาติยอดเยี่ยมแห่งปี ของเวทีประกาศรางวัลทางดนตรีงานใหญ่ประจำปีของแดนแซมบราซิลค่ะ ซึ่งจากลิสต์รายชื่อผู้เข้าชิงนะคะก็จะเห็นได้ว่าคู่แข่งของสาวๆวงนี้เนี่ยก็ยังมีวง 4MIX ค่ะบอยแบนด์ LGBTQ วงแรกของไทยนะคะรวมไปถึงหนุ่มๆ WayV ยูนิตบุตรตลาดจีนของบอยแบนด์วง NCT ค่ะ ซึ่งก็มีหนึ่งสมาชิกเป็นเด็กไทยอย่างเตนล์ ชิตพลนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีคู่จิ้นจากซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารอย่างเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อ ไม่นับรวมกับเลจาง และจางอี้ชิง สมาชิกชาวจีนของวง EXO ค่ะ ก็เรียกว่าสาวๆวงนี้นะคะก็ได้ลุ้นรางวัลกับศิลปินเบอร์ใหญ่ทั้งสิ้นเลย ซึ่งงานนี้นะคะสาวพริมดิศรา ดิศกุล ณ อยุธยานะคะ ก็เป็นตัวแทนวงกล่าวความรู้สึกหลังทราบข่าวดีว่ามีลุ้นรางวัลที่บราซิล ว่าขอขอบคุณทางผู้จัดงานนะคะที่เปิดโอกาสให้วง AR3NA นั้น ได้มีชื่อเข้าชิงรางวัลศิลปินนานาชาติยอดเยี่ยม ทางวง AR3NA สัญญาว่าจะพัฒนาฝีมือและรีบมีผลงานให้ทุกคนนั้นได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง รวมทางพวกเธอนั้นก็ขอกำลังใจแล้วก็แรงเชียร์นะคะ ให้แฟนๆนั้นช่วยกันโหวตให้พวกเธอ ผ่านทางช่องทาง k4us.com.br/bak2021 กันเยอะๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ